สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์
Classy มีระดับ หรูหรา สง่างาม Smart อย่างมีสไตล์ Yamaha Grand Filano Hybrid
นายแพทย์นิติเหตานุรักษ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องแนวทางการพัฒนาระบบรับบริจาคดวงตาและการปลูกถ่ายอวัยวะประจำปี 2565 โดยมีนางอมรรัตน์กุลทิพันธ์รองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจด้านการพยาบาลกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดการประชุมในครั้งนี้ว่าดวงตานั้นเป็นอวัยวะที่สำคัญอย่างหนึ่งในการดำเนินชีวิตเพราะทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆได้และการบริจาคดวงตาเป็นการแสดงเจตจำนงตั้งแต่ยังมีชีวิตเพื่อมอบดวงตาของตนเองภายหลังจากเสียชีวิตแล้วซึ่งจะได้นำไปเปลี่ยนให้กับผู้ป่วยเพื่อให้สามารถกลับมามองเห็นได้เป็นปกติอีกครั้งเพราะกระจกตาคือส่วนประกอบของดวงตาที่ทำให้เกิดการมองเห็นดังนั้นโรคที่เกิดกระจกตาทำให้กระจกตาเสียหรือพิการจึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้ป่วยตาบอดซึ่งการรักษาผู้ป่วยโรคกระจกตาพิการที่ดีที่สุดในปัจจุบันคือการเปลี่ยนกระจกตาโดยการนำกระจกตาของผู้เสียชีวิตมาเปลี่ยนให้ใหม่โดยที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์รับบริจาคอวัยวะและเปิดให้บริการรับบริจาคอวัยวะเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2559 ตามนโยบายการพัฒนาระบบการบริจาคอวัยวะและการปลูกถ่ายอวัยวะกระทรวงสาธารณสุขซึ่งผลการดำเนินงานในการเจรจาขอรับบริจาคดวงตาผู้เสียชีวิตจากญาติผู้ป่วยพบว่ามีแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้นโดยส่วนใหญ่ดำเนินการในกลุ่มของผู้ป่วยสมองตายซึ่งยังไม่ครอบคลุมผู้ป่วยที่เสียชีวิตทั้งหมดโดยในปี 2565 มีนโยบายให้ดำเนินการขอรับบริจาคอวัยวะที่มุ่งเน้นดวงตาให้ครอบคลุมผู้ป่วยที่เสียชีวิตทั้งหมดโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการรับบริจาคและการปลูกถ่ายอวัยวะเพื่อพัฒนาการเข้าถึงผู้ป่วยที่เสียชีวิตให้มีโอกาสได้เจรจาขอรับบริจาคดวงตามากขึ้นและเพื่อกำหนดแนวทางวิธีปฏิบัติงานของศูนย์ให้มีประสิทธิภาพในการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการพัฒนาการรับบริจาคดวงตาและการปลูกถ่ายอวัยวะในครั้งนี้มีการนำเสนอข้อมูลของการบริจาคอวัยวะโดยนางชมัยพรศรีทองพยาบาลผู้ประสานงานการบริจาคอวัยวะและปลูกถ่ายอวัยวะและการวางแผนงานการบริการดวงตาโดยนางปัญจพรพรายอินพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษหัวหน้ากลุ่มงานโครงสร้างงานผู้ป่วยนอกและได้รับเกียรติจากนายแพทย์สมยศศรีจรนัยสาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่ 4 ให้เกียรติมาบรรยายพิเศษเรื่องแนวทางการพัฒนาระบบการรับบริจาคดวงตาและการปลูกถ่ายอวัยวะ ผู้เข้าร่วมการอบรมประกอบด้วยแพทย์ พยาบาล และบุคลากรของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ ทั้งนี้นายแพทย์นิติเหตานุรักษ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ได้กล่าวว่าการบริจาคอวัยวะและดวงตานั้น นับเป็นการให้และเป็นการทำบุญอันยิ่งใหญ่ของชีวิต เพราะเป็นการมอบชีวิตใหม่ให้กับเพื่อนมนุษย์ สามารถนำไปช่วยชีวิตผู้ป่วยได้อีกหลายชีวิต ให้กลับมามีชีวิตใหม่ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งบุคลากรที่ปฏิบัติงานต้องมีความรู้ความเข้าใจ แนวทางต่างๆ ในการดำเนินงาน รับบริจาคอวัยวะรวมถึงความสามารถในการเจรจาขอรับบริจาคอวัยวะ ซึ่งถือเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญที่สุดในกระบวนการบริจาคอวัยวะ เพราะฉะนั้นควรมีระบบการดำเนินการรับบริจาคอวัยวะ และการปลูกถ่ายอวัยวะที่ชัดเจน ครอบคลุมการให้บริการทุกหอผู้ป่วย